นักชกจอมสดจากออสเตรเลียผู้นี้ครับมาท้าครูมวยไทยอายุ 43 ปีแต่เป็นอดีตดาว7สีครับงานนี้สดจะบดเก๋าหรือเก๋าจะสอนมวยสดครับนี่ครับนี่คือเขาคนนี้ครับจำเขาได้ไหมครับ นี่คือเอกสิทธิ์ ศิษย์เกรียงไกรครับเอกสิทธิ์ ศิษย์เกรียงไกรนักชกจากอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ครับเจ้าของฉายาขุนเข่าจอมเสียบครับ อดีตเคยปะทะสิงห์ดำออุกฤษเคยปะทะไทยแลนด์ปิ่นสินชัยเคยเจอกับแสงหิรันลูกบ้านใหญ่เคยดวลเดือดกับเพชรเอกสสุวรรณภักดีเคยเจอกับเฉลิมพลเกียรติสุนันทาเคยเจอกับธนันชัยนครทองปาร์ควิวครับเคยเจอกับโรเล็กแกนนรสิงห์เคยเจอกับสิทธิชัยพานสมบูรณ์นะครับและก็มวยดังอีกหลายท่านนะครับ ปัจจุบันท่านสอนมวยอยู่ที่เมลเบิร์นออสเตรเลียนะครับ ทั้งคู่ครับเจอกันครับ อันนี้มาดูคู่ต่อสู้เขาก่อนครับคู่ต่อสู้ชื่อว่าซันวาโตซิกโนริโนครับ ซิกโนริโนอายุ30ครับอ๋อนี่เป็นไฟที่ท่านอายุ40นะครับ นี่เป็นไฟที่ท่านตอนอายุ40นะครับ ทั้งคู่ครับเจอกันในรายการ Hardcore Promotion Number 6 เมื่อ วันที่8ครับ เมื่อเดือน7นะครับเดือน7ก็ เดือนกรกฎานะครับ ในปี 2022 ก็ปี 2565 นะครับ ก็เอาคศบวกได้543 ก็จะเป็นพศครับ ที่เมลเบิร์นครับออสเตรเลียครับโอ้มี ring girl ด้วยนะครับแหม ของ Hardcore Promotion นะครับ เอาละครับจังหวะนี้ครับ ต้องมาดูว่าจะเป็นอย่างไรครับได้เปรียบเรื่องส่วนสูงนะครับ แล้วก็แหมมี ring girl ย่างก้าวด้วยนะครับแหม ring girl ย่างซีนครับขออภัยครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับนี่ช่องโค้ชเชร์ทีวีครับช่องพากย์มวยไทยโดยใช้ศัพท์ภาษาใต้แหลงทองแดงแล้วก็แปลให้ฟังนะครับ ซึ่งนี่ครับเราจะ นำมวยทุกแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นมวยดังครับไม่ว่าจะเป็นมวยเก่าครับไม่ว่าจะเป็นนักมวยโนเนมครับไม่ว่าจะเป็นนักมวย ที่เรียกว่าท่านที่มีอายุเยอะแล้วท่านที่ไม่ได้ชกนานแล้วครับ แล้วก็ไปชกที่ต่างประเทศไปสร้างชื่อเสียงที่ต่างประเทศนะครับ เอาทุกไฟมาให้ทุกท่านได้ชมกันจะได้ดูกันนะครับ นี่ครับมาดูครับนักชกวัยสดผู้นี้ครับ ทางนั้นของนักชกออสเตรเลียครับ ซาวาโชจะเป็นอย่างไรครับเจอกับทางนั้นของนี่ครับเอกสิทธิ์ ศิษย์เกรียงไกรครับขุนเข่าจอมเสียบครับ อดีตดาวเจ็ดสีเลยครับ ขยับมามาครับจังหวะนี้ครับแข่งซ้ายครับแข่งซ้ายสัดไปครับแข่งซ้ายโต้มาทางด้านของซานมาโต จังหวะนี้ครับแข่งขวาครับซานมาโตครับ เอกสิทธิ์เดินเข้าหาครับอายุเยอะกว่าแต่ไม่มีหวั่นกลัวครับ ไฟนี้ท่านอายุ40นะครับแต่ถ้าปัจจุบันนี้ท่านอายุประมาณ 43-44 แล้วนะครับ แม่ แขบเดินเข้าหาครับแข่งซ้ายไม่โดนครับเจอกวาดลงไปยักหงายภายหลังครับโอ้อย่าเล้าๆครับ แม่เล้าๆล้มยาวทั้งยืนเลยครับเล้าๆคือประมาทเลินเล่อนะครับ <coughs> แข่งซ้ายครับ ท่านของเอกสิทธิ์ครับแม่เสเหลี่ยมโดนกวาดลานนะครับ โดนฝรั่งกวาดลานครับหมัดขวาครับ <coughs> จังหวะนี้ครับ แขบเดินหาครับ หมัดซ้ายครับตอนนั้นของซันวาโต แข้งขวาครับเอกสิทธิ์แข้งซ้ายขึ้นมาครับบังไว้ได้ครับ แขบเดินขาครับหมัดขวาคล่อมไปครับถีบซ้ายออกไปครับเอกสิทธิ์ครับ แข้งซ้ายเอกสิทธิ์ไม่โดนครับ จังหวะนี้ครับเดินเข้าหาครับหมัดขวาครับ ทางของซันวาโตหมัดขวาเอกสิทธิ์ครับ แข้งขวาครับเอกสิทธิ์ ถีบซ้ายไว้ก่อนครับเอกสิทธิ์ครับจังหวะนี้ หมัดอัดลำตัวครับซันวาโตเจอแข้งซ้ายเอกสิทธิ์ครับหมัดขวาเอกสิทธิ์ครับ โอ้แข้งขวาครับเอกสิทธิ์ขวาขามาซันวาโตยกเทครับโอ้ครูเอกสิทธิ์ยักหงายภายหลังเลยครับเจอมวยสดรูปคมเสียแล้วครับโอ้ เอาละครับแหม่ยักหงายภายหลังผึงเลยครับยักหงายคือล้มหงายไปทางด้านหลังนะครับ ท่านเอกสิทธิ์ศิษย์เกรียงไกรครับนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์ครับ เข่าซ้ายครับเอกสิทธิ์ครับดักได้สวยครับ ถีบขวาครับเอกสิทธิ์ ซันวาโตเดินเข้าหาหมัด 1-2 ครับ กะจะใช้ความสดบทความเก่าแค่แม่หลบได้ดีครับซันวาโตผู้นี้ครับ แข้งซ้ายครับ แข้งซ้ายขึ้นไปครับเอกสิทธิ์ครับ จังหวะนี้ครับเดินเข้าหาแข้งขวาครับ จับขาไว้ก่อนครับ แล้วล็อกเอาไว้คีบเอาไว้ครับ คีบเอาไว้แบบนี้ครับเข่าซ้ายครับเอกสิทธิ์ครับเข่าขวาซันวาโต กรรมการแยกออกมาครับจังหวะนี้ครับ แยกออกมาว่ากันใหม่ครับเข่าซ้ายครับเอกสิทธิ์ครับ ซันวาโตเดินเข้าหาครับเดินบทเดินบี้เดินขยี้ไม่มีกลัวครับ แหมจะใช้ความสดมาบดความเก่านะครับ ดูว่าจะบดได้หรือเปล่าครับแต่ที่แน่ๆนี่พาเอกสิทธิ์นี่ยักหงายภายหลังไป2ครั้งแล้วครับจังหวะนี้ครับหมัดซ้ายครับซันวาโตครับศอกซ้ายซันวาโตครับ เอกสิทธิ์ยังไม่เร่งรีบไม่แคบครับดึงขามาศอกขวามาครับเข่าขวาซันวาโตครับแหมนักชกออสเตรเลียผู้นี้ถือว่าใช้ได้ครับ เข่าซ้ายครับแต่นเอกสิทธิ์ครับ 1-2 เอกสิทธิ์ครับ ถอยออกมาก่อนครับ ไม่รีบไม่แคบครับไม่แคบก็คือไม่รีบครับภาษาใต้วันละหลายคำครับ จังหวะนี้เดินเข้าหาครับเอาหมดยกพอดีครับหมดยกพอดีครับ หมดยกที่1เลยครับ อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับกับช่องโค้ชเชร์ทีวีครับนี่คือช่องพากย์มวยไทยโดยใช้ศัพท์ภาษาใต้ศัพท์ภาษาทองแดงแทรกเข้ามาครับแนวทางของช่องนี้นะครับ แหลงให้ฟังแล้วก็แปลให้ฟังด้วยครับ แล้วมาดู ring girl ดีกว่าครับ หุ่นเนื้อนมไข่เลยครับ ring girl ของออสเตรเลียครับ ขอบคุณตากล้องที่เน้นที่ ring girl ครับแหมตากล้องออสเตรเลียครับ เน้นถ่าย ring girl นะไม่ได้ถ่ายนักมวยครับ <laughs> มาดูภาพช้าครับภาพช้ายกที่หนึ่งครับนี่จังหวะเตะซ้ายครับแล้วเจอกวาดลานครับโอ้ยักงายภายหลังเลยครับยักง่ายครับยักง่าย ยักหงายภายหลังเลยครับโอ้ล้มหงายไปทางด้านหลังเลยครับ โดนลูกคมเสียแล้วครับเอกสิทธิ์ครับ นี่หมัดอัดลำตัวครับจากซันวาโตแล้วแข้งซ้ายขึ้นไปจากเอกสิทธิ์ครับหมัดขวาหมัดซ้ายซันวาโตครับ เข้ามาครับ แล้วจังหวะนี้ครับคว้าขามาครับ ดึงขามาครับซันวาโตครับดึงมาครับแล้วก็กวาดครับยักหงายภายหลังเลยครับ โอ้ลอยและลิ้วเล่นลมเลยครับจังหวะนี้ครับหมัดขวาครับซันวาโตครับดอกนี้ครับ ก็เรียกว่ายกแรกนี่ โอ้ท่านเอกสิทธิ์ครับท่านครูเอกสิทธิ์ก็เสียเหลี่ยมไปก่อนเลยครับเสียเหลี่ยมนักชกออสเตรเลียครับ แม่นี่ครับ พี่เลี้ยงก็ คุมอย่างนี้ครับนายชัยมองนายชัยมอง ใช้สมองดูให้ดีอย่าเล่าเล่า ใช้สมองดูให้ดีอย่าเล่าเล่าครับอย่าประมาทครับ แม่ ประมาทก็ล้มยาวทั้งยืนครับ อย่างที่บอกครับ ท่านเอกสิทธิ์ ศิษย์เกรียงไกรครับก็ปัจจุบันสอนมวยอยู่ที่ออสเตรเลียครับ เอาละครับต้องมาดูว่ายุคนี้ครับจะแก้เกมอย่างไรครับ โอ้สาวสวย4คนนั่งอยู่ข้างล่างครับเนี่ย ring girl นะครับ มาครับ เอกสิทธิ์เดินเข้ามาแข้งซ้ายไม่โดนเจอขวากวาดอีกแล้วครับ ยังหงายภายหลังอีกแล้วครับเอกสิทธิ์ครับ โอ้ไม่รู้ว่า เสียเหลี่ยมหรือว่าขุดบ่อล่อปลาหรืออย่างไรครับ ปล่อยให้ราคามันไหลก่อนแล้วค่อยเล่นหรือเปล่าครับแบบนี้ครับ โอ้น่าคิดครับ เก็บเดินเข้าหาครับจังหวะนี้ยับเดินเข้าหาครับมัดซ้ายครับแข้งซ้ายชัดไปครับไม่โทครับไม่โท ไม่ถูกคือไม่โดนครับแข้งซ้ายครับจังหวะนี้ครับ ไม่รู้ว่าแกขุดบ่อล่อปลาหรือเปล่าครับหรือว่าแกแบบว่ารอให้ราคามันไล่ไปโคนแล้วค่อยเล่นทีหลังครับประมาณนี้หรือเปล่าครับ ไม่รู้ว่ารอให้ราคาไหลหรือเปล่าครับแข้งซ้ายครับอ้าวเอกสิทธิ์เริ่มจะบุกครับเอกสิทธิ์เริ่มจะบดจะบี้เข้าหาครับ แข้งขวาครับจังหวะนี้ครับ ทีบขวานำไปก่อนครับเอกสิทธิ์ครับ เอกสิทธิ์เดินบี้บ้างครับหมัดขวาครับซันวาโตเจอแข้งซ้ายเอกสิทธิ์ครับทีขวาเอกสิทธิ์เจอแข้งซ้ายจากซันวาโตแข้งซ้ายเอกสิทธิ์ครับ จังหวะนี้เดินเข้าหาทีบขวาครับเอกสิทธิ์ เดินเข้าหาครับแข้งซ้ายครับเอกสิทธิ์ครับลำตัวครับแข้งซ้ายไม่ถึงครับซันวาโตครับ ซันวาโตนี้หมัดอัดลำตัวครับซันวาโต เอกสิทธิ์ปักหลักไว้อยู่ครับหมัดขวาตามด้วยเข่าซ้ายครับ สวยงามครับหมัดขวาเข่าขวาครับเอกสิทธิ์ครับ เอาละครับ เอกสิทธิ์เจ้าของฉายาขุนเข่าจอมเสียบนะครับ แหม่ฝรั่งที่ยืนข้างหลังนี่ล้อเล่นหรือเปล่าครับ <laughs> ทีบขวาครับ หมัดขวานี่ไม่โดนดีครับซันวาโตครับหมัดขวาแล้วตามด้วยแข้งซ้ายครับเอกสิทธิ์ครับ เข็มเดินเข้าหาครับแข้งซ้ายมาครับซันวาโตครับ เข่าซ้ายครับเอกสิทธิ์ ยังไม่เร่งนะครับแข้งซ้ายครับซันวาโต้ครับ ไม่แคบครับไม่แคบครับปล่อยให้เกมมันไหลไปก่อนครับแข้งขวาครับเอกสิทธิ์ครับถีบขวาครับเอกสิทธิ์ซันวาโต้เดินเข้ามาครับหมัดขวาเจอแข้งขวา เอาละครับเดินบทเดินบี้เดินขยี้มาแล้วครับดูท่าทางว่าจะร้อยครับผู้ชมครับแหม ร้อยแรงแกงเลียงครับร้อยแรงแกงเลียงจังหวะนี้ครับ ขยับเดินเข้าหาครับ ถีบขวาเข่าซ้ายครับตอนนั้นของเอกสิทธิ์ครับผางเข้าไปหมัดขวาเอกสิทธิ์ครับเอาละครับเริ่มเข้าแล้วครับ ถีบซ้ายครับสงสัยเครื่องแกเพิ่งจะร้อนครับเข่าซ้ายเอกสิทธิ์หมัดขวาเอกสิทธิ์ครับเข่าขวาเอกสิทธิ์ครับเอาละครับ เข่าซ้ายครับ จอมเสียบเอาเข่าขวาเข้าหัวเลยครับโอ้โหเข่าขวาเข้าศีรษะครับ โอ้เข่าหัวเลยครับโอ้เจ็บหัวเม็ดครับเจ็บหัวไหมครับนอนหงายภายหลังครับนอนหงายแลหวันเลยครับนอนตะแคงแมงเทงครับแล้วก็นอนหงายแลหวันอีกครับลุกขึ้นครับทางด้านของซันวาโตครับลุกขึ้นไหวไหมครับโอ้เจ็บหัวเลยครับมองพี่บ่าวเฮ้ยโทเข้าหัวไหวไหมไหวไหมมันนอนว่าไหวไหมเอาไหวครับไหวก็ลุยต่อครับมาครับจังหวะนี้ครับเอาแล้วครับเกมเปลี่ยนครับเกมเปลี่ยนครับเดินเข้าหากับเอกสิทธิ์ศอกซ้ายเอกสิทธิ์ครับเจอศอกซ้ายครับยักหงายภายหลังครับกรรมการยุติการชกเลยครับ โอ้เจอศอกซ้ายครับ โอ้เรียบร้อยเลยครับโอ้ผู้ชมปรบมือเลยครับ ครูมวยวัย40 ปีครับบทความสดสอนมวยความสดนักมวยจากออสเตรเลียเลยครับโอ้ สุดยอดครับตอนแรกได้นับแรกจากเขาครับ และครั้งที่สองศอกเข้า ความปลอดภัยเลยครับ นี่ครับสุดยอดเลยครับ ยังไว้ลายอยู่นะครับ โอ้นี่สงสัยยกแรกๆนี่แกไม่รีบเพราะว่าน่าจะปล่อยให้ราคามันไหลแล้วครับดูครับ นี่ครับปล่อยให้โดนกวาดครับแหม โดนกวาดคือทำให้ตกเป็นรองนะฮะเหมือนจะทำให้ตกเป็นรองกระเป๋ามันเมื่อให้ปล่อยให้ตกเป็นรองก้อนครับตกเป็นรองก้อนเราเดี๋ยวคอยเล่นทีเดียวเลยพันนี้ครับแหมส่งสัญญาณเลยพันนี้อาวาไปนั้นครับ อาจจะไม่ใช่พันนั้นก็ได้ครับอาจจะไม่ใช่แบบนั้นก็ได้ครับไม่ใช่พันนั้นคือไม่ใช่แบบนั้นนะครับ ดูครับเข่าขวาครับเอกสิทธิ์ครับ แล้วดูจังหวะนี้ครับขวางมาแล้วเข่าขึ้นไปครับโอ้ยโดนกระบาลเลยครับ ดูครับ แล้วนี่เป็นจังหวะครั้งที่สองครับ ศอกซ้ายครับผางเข้าให้ครับ โอ้นอนหงายแรงหวันเลยครับ ก็ชูมืออย่างเป็นทางการครับ รายการ Hardcore Promotion นะครับรายการนี้ครับ ก็ชูมืออย่างเป็นทางการเลยครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับช่องโค้ชเชทีวีครับนี่คือช่องพามวยไทยโดยใช้ศัพท์ภาษาใต้แหลงทองแดงแล้วก็แปลให้ฟังครับ ได้ถ้วยแชมป์เลยครับเป็นเอกสิทธิ์ศิษย์เกรียงไกรนะครับ อดีตดาว7สีครับขุนเข่าจอมเสียบยังไว้ลายอยู่ครับนี่ครับเขาก็แสดงความเคารพต่อเรานะครับ โอ้นึกไม่ถึงเลยครับ โอ้แล้วก็มาดูสาวสวยครับ หุ่นเนื้อนมไข่ครับสไตล์ของออสเตรเลียครับออสซี่ครับ แหมแย่งซีนครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับช่องโค้ชเชทีวีนะครับ นี่คือช่องพามวยไทยโดยชาติภาษาใต้แหลงทองแดงแล้วก็แปลให้ฟังครับ โอ้โหถือขวดขึ้นมาเลยครับไม่วางขวดไว้ก่อนแล้วครับแหมพี่น้องครับ โอ้ ระวังครับเดี๋ยวโดนแจ้งเตือนนะอ่ะ เอาละครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ นี่ครับ เอกสิทธิ์ ศิษย์เกรียงไกรครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับโอ้ยมาดูก่อนครับ มาดูก่อนครับก่อนจะจากกันไปมาดูก่อนครับ อย่าเพิ่งไปไหนครับโอ้ยมาดูคนก่อนครับ แหม จองเสื้อขาวครับคุณผู้ชมครับผมจองเสื้อขาว เอาละครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ <laughs> ผู้ชมบอกทำไมไม่ไปสักทีครับไม่ไปสักทีครับโอ้ จะไปได้อย่างไรครับ ไปแล้วครับไปแล้วดีกว่าครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ